ประธานอนุกรรมาธิการศึกษาแนวทางการแก้ปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทย เร่งจัดทำรายงานผลการศึกษาหวังแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน นางสาวธนภรสมทองแดง ประธานอนุกรรมาธิการ ศึกษาแนวทางการแก้ปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่งทะเลไทยอย่างยั่งยืนกล่าวว่า ที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัย ลงพื้นที่ดูปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในจังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงาที่ประสบปัญหาคลื่นกัดเซาะชายหาด และได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดแนวทางจัดทำแผนงานโครงการป้องกันและแก้ไข นอกจากนี้คณะกรรมาธิการจะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกรมบรรเทาสาธารณภัย เข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแก้ไขพระราชบัญญัติป้องกันภัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากกรรมาธิการเห็นว่ากฎหมายบางข้อยังติดข้อจำกัดเรื่องการแก้ปัญหา ซึ่งขณะนี้คณะอนุกรรมาธิการอยู่ระหว่างจัดทำร่างรายงานผลการศึกษาปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง เพื่อหวังแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ และจะเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการพิจารณา ก่อนเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร อย่างไรก็ตามนางสาวธนภรยังฝากถึงความห่วงใยของประชาชน ในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครั้งนี้รุนแรงและขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว รัฐบาลพยายามที่จะควบคุมซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่มองว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ จึงควรเน้นการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน ในการป้องกันตนเองในเบื้องต้น และขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือและดูแลตัวเอง ในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย หน้ากากผ้า ล้างมือ ใช้เจลแอลกอฮอล์ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งปัญหาโควิดเป็นปัญหาระดับชาติ จะไปพึ่งคนใดคนหนึ่งไม่ได้ คนไทยทุกคนต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ติดตามข่าวรัฐสภาได้ใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ